มาผมเติม AEK มานะ skin นี้โคตรสวย ไม่ได้เล่นมันสักที เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นมันนะ ขอเปลี่ยนเลเซอร์ก่อนแล้วกัน เลเซอร์อันนี้ โอเค เลเซอร์เขียวผมไม่ใช้ครับ แพงเกิน <laughs> ขออนุญาตจัดเซต5ครับ มาเราเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ AEK โคตรสวยครับ skin นี้เป็นอีก skin หนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าสวยเข้าตาผมครับ ขึ้นไปเปิดเซฟเหมือนเดิมครับตอนนี้ แต่บอททำไมมันเดี๋ยวเกิดหน้าเดี๋ยวเกิดหลังงงวะ เดาใจทางบอท ไม่ถูกจริงๆนะบางทีอะ แต่ผมว่า skin เนี้ยมันสวยนะ เกลือ <laughs> ไม่มีอะไรเลยว่ะทุกคน โอ้โห เสียงหวดกันยับเลยที่ประตูแดงเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ด้านหลังนะ โดยที่เราจะอ้อมไปดงลงนานะครับ เอาเรียบร้อย ไม่โดนหรือว่าโดนทางไม่ตุยต้องประชิดแล้วครับ ขออนุญาตเล่นคุกวงในแล้วกัน ผมเดินเข้ามาเช็คเนี่ย โอ้โห ศพเพียบเลยครับ ก็อย่างที่ว่าแหละ มันมีทั้งเสียงระเบิดเสียงปืนอยู่ตรงหน้าฝั่งประตูแดงใช่ไหม ต้องมีปะทะกันแน่นอน ชึบชึบมีตัวมา เออ มาดิครับ เฮ้ย ขอถอยทับก่อน เกียร์ของเสร็จตรงนี้ก็เพ่นสิครับ รอหาอะไรอยู่ล่ะครับ